สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้ว แต่ก่อนจะเรียนเราจะมาดู ภาพประทับใจวัยเรียนของพวกเรากันก่อน เป็นยังไงคะอ่าประทับใจดีเนาะโอเค วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบด้วยเก้านั่นเอง เนื่องจากเก้าเป็นตัวเลขตัวใหญ่ที่สุดเนาะอะไรมาลบก็ตัวเล็กกว่าเขา เรามีสูตรค่ะ คือการลดหน้าหนึ่งแล้วก็ไปเพิ่มหลังหนึ่งลดหน้าเพิ่มหลังลดหน้าเพิ่มหลังเป็นยังไงมาดูกันค่ะอ่าตัวอย่างเลยสิบสองลบเก้า สองลบเก้า สองหลังเพิ่มหนึ่งเป็น เป็นสามค่ะหน้าลดหนึ่ง หนึ่งเหลือศูนย์ค่ะคำตอบก็คือสามนะคะศูนย์ไม่ใส่ก็ได้นะคะต่อไปเลยค่ะสิบสามลบเก้าค่ะสามลบเก้าเพิ่มหลังหนึ่ง สามก็จะเป็นสี่ค่ะลดหน้าหนึ่ง หนึ่งก็จะเหลือศูนย์ค่ะคำตอบก็คือสี่นั่นเองนะคะอ่ะมาดูข้อต่อไปสิบสี่ค่ะลบด้วยเก้าค่ะสี่ลบเก้าอ่ะเพิ่มหลังหนึ่ง สี่ก็จะเป็นห้าค่ะลดหน้าหนึ่ง หนึ่งก็จะเหลือศูนย์ค่ะคำตอบก็คือห้านั่นเองศูนย์ไม่ใส่ก็ได้นะคะอ้าวมาดูสิบแปดลบด้วยเก้าค่ะแปดลบเก้าเพิ่มหลังไปหนึ่ง แปดก็จะเป็นเป็นเก้าค่ะส่วนหน้าลดหนึ่ง หนึ่งก็จะเหลือศูนย์นั่นเองคำตอบก็คือเก้านะคะอ่ะมาดูข้อต่อไปยี่สิบห้าค่ะลบด้วยเก้าค่ะห้าลบเก้าเพิ่มหลังหนึ่ง ห้าก็จะเป็นหกค่ะลดหน้าหนึ่ง สองก็จะเหลือหนึ่งนั่นเองคำตอบคือสิบหกนะคะมาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อต่อไปสามสิบเจ็ดค่ะลบด้วยเก้าค่ะเจ็ดลบเก้าอ้าวเพิ่มหลังหนึ่ง เจ็ดก็จะเป็นแปด สามลดหนึ่งเหลือสองคำตอบคือยี่สิบแปดนั่นเองค่ะมาดูข้อต่อไปห้าสิบห้าลบด้วยเก้าค่ะห้าลบเก้าค่ะเพิ่มหลังไปหนึ่งค่ะห้าก็จะเป็นเป็นหกค่ะหน้าลดหนึ่ง ห้าตัวหน้าเหลือเหลือสี่นั่นเองนะคะตอบสี่สิบหกค่ะอ้าวข้อต่อไปมาไวเลยนะคะข้อต่อไปคืออะไรเจ็ดสิบหกค่ะลบด้วย เก้า เหมือนเดิมนะคะเอาหกลบเก้าเพิ่มหลังไปหนึ่ง หกก็จะเป็นเจ็ดค่ะหน้าลดหนึ่ง เจ็ดตัวหน้าเหลือหกนั่นเองนะคะคำตอบก็คือหกสิบเจ็ดค่ะมาดูข้อต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบด้วย เก้าค่ะอ้าวห้าลบเก้าหลังเพิ่มหนึ่งเป็นหกนะคะหน้าลดหนึ่ง สองก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่งตัวหน้าไม่เกี่ยวกับเขาชักลงมาได้เลยค่ะตอบหนึ่งร้อยสิบหกนั่นเองนะคะเอามาดูข้อต่อไปสองร้อยห้าสิบหกลบด้วยเก้าค่ะหกลบเก้าหลังเพิ่มหนึ่ง หกก็จะเป็นเจ็ดค่ะหน้าลดหนึ่ง ห้าตัวหน้าเหลือสี่ค่ะแล้วสองล่ะคะไม่เกี่ยวค่ะชักลงมาได้เลยตอบสองร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะไปฝึกทำเยอะๆนะคะจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ดีแล้วสำคัญคือเราจะคิดเลขได้เร็วแต่ต้องเป็นนับนิ้วให้ให้เป็นก่อนนะคะโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ